และตอนนี้เราอยู่กับรถที่เป็นกระแสมากที่สุดตอนนี้ Deepal S O เซเว่น เปิดราคาไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ กับ Deepal S O เซเว่น คันนี้ หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท และรถยนต์คันนี้มาด้วยขุมกำลัง หนึ่งร้อยเก้าสิบ กิโลวัตต์ สองร้อยห้าสิบแปด แรงม้า และแรงบิดสูงสุด สามร้อยยี่สิบ นิวตันเมตร ระยะทางวิ่งได้ไกลสุด สี่ร้อยแปดสิบห้า กิโลเมตร ตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี และรถยนต์คันนี้ครับ ขับเคลื่อนด้วยล้อหลังนะครับ ประเภทแบตเตอรี่เป็นแบบ Ternary Lithium นะครับ ความจุแบตเตอรี่ หกสิบหกจุดแปด กิโลวัตต์ฮาว นี่ครับโลโก้ Deepal สวยๆแบบนี้นะครับ และรถยนต์คันนี้มีมาพร้อมกับกล้องหน้ารถและเซ็นเซอร์ให้ด้วยนะครับ และไฟหน้าเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับ พร้อมระบบเปิดปิดอัตโนมัติและปรับระดับได้ด้วย ล้ออัลลอยขอบ ยี่สิบ สวยงามมากๆ มาพร้อมกับยาง Dunlop ขนาด สองห้าห้าสี่ห้า อาร์ ยี่สิบ และกระจกมองข้างนะครับ มาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี และกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา ประตูแบบใหม่เป็นแบบ frameless และมือจับแบบซ่อนก็มีมาให้ด้วย และด้านท้ายไฟ แอล อี ดี แบบ Star Frame นะครับ มาพร้อมกับกล้องมองหลังและเซ็นเซอร์ด้านหลังด้วย พร้อมกับประตูท้ายไฟฟ้า ที่เก็บสัมภาระด้านหลังกว้างขวางและบรรทุกของได้เยอะแน่นอนครับ และตอนนี้เราอยู่กันที่ภายในของ Deepal S O เซเว่น นะครับ มาพร้อมกับพวงมาลัย Multi Function นะครับ พร้อมปุ่ม shortcut นะครับ พวงมาลัยปรับได้ สี่ ทิศทาง กระจกมองหลังอัตโนมัติ ปุ่มเปิดปิดประตูอยู่ด้านนี้ครับผมนะฮะ กระจกไฟฟ้า สี่ บานพร้อมระบบ One Touch เปิดปิดนะครับ เบาะหนังนะครับ เป็นเบาะสังเคราะห์นะครับ พร้อมรูระบายอากาศ เบาะคนขับปรับไฟฟ้า หก ทิศทางนะครับ พร้อมปุ่มดันหลังนะครับ ปรับไฟฟ้าอีก สี่ ทิศทางนะครับ และระบบจดจำตำแหน่งเบาะคนขับด้วยนะครับ ก็มีมาให้ด้วยในรถคันนี้นะครับ เบาะผู้โดยสารด้านหน้าปรับไฟฟ้า สี่ ทิศทางนะครับ ระบบเป่าลมบริเวณเบาะนั่งและพนักพิงหลังนะครับ โอ้โห ต้องบอกเลยว่าเต็มคันมากๆเลยนะครับ และมาพร้อมช่องเสียบ ยู เอส บี นะครับ เป็นแบบด้านหน้านะครับ จะมี Type A หนึ่ง จุด Type C หนึ่ง จุด ด้านหลังจะเป็น Type C อีก หนึ่ง จุดครับ พร้อมช่องจ่ายไฟขนาด สิบสอง โวลต์ให้ด้วย ในรถยังมีอุปกรณ์เสริมเพิ่มเติมอีกคือ Wireless Charger ขนาด สี่สิบ วัตต์ พร้อมพัดลมเป่าให้ด้วยนะครับ หน้าจอ Sunflower ขนาด สิบห้าจุดหก นิ้ว และลำโพง สิบสี่ จุด อยู่บนพนักพิงคนขับอีก สอง จุดด้วยครับ ฟังก์ชันบนหน้าจอมีหลายโหมดเหลือเกินครับ เดี๋ยวจะพาไปดูว่ามีโหมดอะไรบ้าง โหมดงีบหลับ ห้องควบคุมสภาพอากาศ โหมดความเป็นส่วนตัว โหมดการแสดงสีเสียง โหมดล้างรถ การเชื่อมต่อภาพและเสียง โหมด Baby Care โหมด camping โหมดสูบบุหรี่ โอ้โห ต้องบอกเลยครับ รถยนต์คันนี้สร้างความสุนทรีให้กับทุกคนแน่นอนครับ และนี่ครับคือการรีวิวคร่าวๆกับ Deepal S O เจ็ด คันนี้ กับราคา หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ลูกค้าท่านใดสนใจทัก Galax Automotive ทั้ง สี่ สาขาไม่ว่าจะเป็นสาขาพระรามสอง สาขาวงแหวนกาญจนา สาขาสุวินทวงศ์ และสาขาทางภาคตะวันออกสาขาระยอง